ครับอยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถครับผม วันนี้พามาเบิ่งรถหกล้อ ร้อยสิบ เครื่องร้อยสิบครับเครื่องร้อยสิบ ตัวนี้ยางก็โอเคอยู่ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งสภาพภายใน เครื่องดีบ่
ผมผมยกไว้เลย
เป็นร้อยสิบนะครับตัวนี้ราคาราคาเริ่มที่แตน อย่ายกหัวเบิ่งเครื่อง โอ้เสียงดังดี ร้อยสิบฟ้าดอน เปิดเปิดอันนี้เบิ้งมันมันไอปะ เครื่องดีเครื่องดีโอเคเลย ถือว่าโอเคอยู่ โมฟงเนาะ
บอครับ
โอเค เดี๋ยวเบิ้งแท็กซี่
ผมไม่พาวเวอร์
power บ่ อ๋อได้พวงมาลัย power พร้อม โอ้นี่ นี่กับพวก power เดี๋ยวเบิ้งรอบคันครับ อ่ะดับเลยก็ได้ เครื่องก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ คัสซีคัสซีก็โอเค ยางดีครับยางดี ได้เอฟครับได้เอฟเพาเอฟ เอฟหน้าหลังเลยตัวนี้ โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋วเอฟหน้าหลังยาวจักเม็ด เอกสารชุดโอนครบเนาะ ภาษีขาดปะ โอ้ภาษีหกเจ็ด
หาสองสาม
อ๋อ ว้า เสียงคือดังดีแท้ โอ้ได้เอฟหน้าหลังเลยครับนี่ นั่นฟ้าถ่ายอยู่ข้างเทิงครับ รถหกล้อถือกล้วยแตนครับเท่าไรก่อนราคา
อ่าผมตั้งไว้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท ผู้ใดหาไว้ใส่เด้อครับ ราคา ถือก็รถอีแตน <laughs> แม่นบ่
แมนครับ
รถอีแตนสองสามแสนเนาะ
อันนี้ทะเบียนเพิ่งขาดได้วันที่สามสิบเอ็ดว่างั้น
อ๋อทะเบียนขาดเดือน
ครับ
เอฟหน้าหลังยางก็โอเค ได้คอกไปขนอยู่ค่านี่สบายเลยตอนนี้
ครับมีเต็กพร้อม
โอ้มีเต็ก เสริมข้างให้พร้อมตั้งหาก ได้เอฟหน้าหลัง โอ้คัดซี่ก็ถือว่าโอเคเลยล่ะ ใครสนใจครับกิ้งก้างเข้ามาได้เลยนะครับเด้อ รถพร้อมใส่งานได้พวงมาลัย power พร้อม ถือว่าโอเคเลย อืมนี่ภายใน เครื่องร้อยสิบ ร้อยสิบฟ้าดำ ถือว่าพอใส่อยู่ครับ พอฟังพอฟังกับราคาพอฟัง หนึ่งแสนกว่าบาท แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเนาะ ผู้ใดสนใจครับ เข้ามาเลือกมาชมได้เลยครับเด้อ รถพร้อมใส่งาน ใส่งานได้ ปกติครับ เดี๋ยวยางเบิ่งรอบคัน ร้อยสิบแรง เอกสารจุดโอนครบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับตัวนี้ ถ้าอยากได้รถบาทหกล้อสิบล้อรถมือสองครับฝากกดติดตามไว้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ